กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาสังคมสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคในสังคมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกกลุ่มเป้าหมายและทุกช่วงวัยทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ จากข้อมูลของสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลไทยตั้งอยู่พบว่าในปี 2555 มีคนไทยกว่า 1 ล้านคนอาศัยอยู่ในต่างประเทศโดยอยู่ในทวีปยุโรปกว่า 243,392 คนเพื่อไปศึกษาต่อประกอบอาชีพแต่งงานกับชาวต่างชาติซึ่งแต่ละปีมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นคนไทยที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์ในปี 2558 จำนวน 16,555 คนพบว่าเป็นเพศหญิง 13,954 คนเป็นเพศชาย 2,601 คนสภาพปัญหาที่พบส่วนใหญ่คือปัญหาการปรับตัวภาษาการไม่รู้กฎหมายลูกติดแม่มีปัญหาในการปรับตัว ด้วยรัฐบาลไทยนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีนโยบายในการดูแลหญิงไทยทั้งในและต่างประเทศทุกแห่งหากประสบปัญหาความยากลำบากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วจึงได้นำนโยบายการจัดสวัสดิการให้กับคนไทยในต่างประเทศมาขับเคลื่อนพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วจึงรับเชิญจากเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปในการเยี่ยมเยือนเพื่อรับทราบข้อมูลที่แท้จริงสร้างขวัญและกำลังใจและเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในวันที่ 25 มิถุนายน 2559 ณ กรุงออสโลราชอาณาจักรนอร์เวย์โดยรัฐมนตรีได้ฝากความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีที่ขอให้คนไทยในต่างประเทศรักสามัคคีช่วยเหลือกันและสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดว่าให้คนไทยอยู่ไหนก็ตามก็ต้องรักประเทศไทย และคนไทยต้องรักสามัคคี และเมื่อได้ดีแล้วก็ต้องกลับไปช่วยบ้านนะครับในการประเทศ ซึ่งท่านก็วางยุทธศาสตร์ไว้ 20 ปีในการที่พัฒนาประเทศหลายอย่างและทำเยอะมากครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วได้ใช้โอกาสนี้ในการกระชับความสัมพันธ์ไทยนอร์เวย์ให้แน่นแฟ้นขึ้นโดยรัฐมนตรีกระทรวงเด็กและความเสมอภาคนางซูไวฮูเนอร์ให้การต้อนรับและร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นการพัฒนาดูแลเด็กอย่างมีประสิทธิภาพ
Again, thank you so much for coming, and I look forward to the rest of this meeting.
การได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนต้นแบบการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุที่ดีและศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตเอิร์ธโฟลที่มีครูไทยจิตอาสาและเป็นศูนย์กลางการให้ความช่วยเหลือการมาเยือนนอร์เวย์ครั้งนี้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการรับทราบปัญหาสร้างขวัญกำลังใจและการไม่ทอดทิ้งคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดทำให้ได้รับความชื่นชมจากเครือข่ายหญิงไทย
ก็ขอขอบพระคุณ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ การกิจกรรมการทำกิจกรรมแล้วก็ โครงการต่างๆของเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปและภาคีใน 15 ประเทศของเรารวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ย
ผลจากการประชุมครั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรของกระทรวงในการอบรมเตรียมความพร้อมให้แก่หญิงไทยก่อนไปต่างประเทศให้ได้มาตรฐานและตรงกับสภาพความเป็นจริง การสนับสนุนให้รวมตัวกันเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ในต่างประเทศ การขยายการจัดสวัสดิการสังคมสำหรับคนไทยในต่างประเทศ การพัฒนาเว็บไซต์หญิงไทย .net และแอปพลิเคชันที่ให้บริการได้ง่าย และการจัดให้มีโครงการเยาวชนไทยในต่างแดนเยี่ยมแผ่นดินแม่ เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมและนำมาเผยแพร่สู่เยาวชนรุ่นหลัง นอกจากนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการพัฒนาทักษะการให้คำปรึกษาแก่อาสาสมัครในต่างประเทศ เพื่อเป็นเครือข่ายที่มีศักยภาพในการช่วยเหลือผู้หญิงไทยและคนไทยในต่างประเทศ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานภาคี ได้แก่ กระทรวงการต่างประเทศ กรมการกงสุล กระทรวงสาธารณสุข กรมสุขภาพจิต และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง จนทำให้การขับเคลื่อนในครั้งนี้มีความก้าวหน้าและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเอกอัครราชทูตไทยประจำนอร์เวย์ นายจักรบุญหลง ที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่ง